ค่ะอยากจะสัมภาษณ์คุณจตุพรนะคะ เกี่ยวกับกรณีที่ว่าศาลโลกรับพิจารณาวาระแรก ที่ว่ามีหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ของอังกฤษนะคะ ที่เขาเหมือนกับว่าตีแผ่เกี่ยวกับข่าวนี้ แล้วก็มีการปล่อยข่าวทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกับสื่ออินเทอร์เน็ตกันเยอะมาก คุณจตุพรคิดว่าเรื่องนี้เป็นมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
คือทางสำนักงานอัมสเตอร์ดัมแอนด์เปรอฟเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นทนายความตัวแทนของทางคนเสื้อแดง นะครับเขาได้เตรียมตัวทำคดีนี้ ก่อนที่เขาจะยื่นให้กับทางอัยการอันเป็นขั้นต้นของศาลโลกเนี่ย ใช้เวลาประมาณสี่เดือนเศษๆโดยประสานกับทีมในประเทศไทย
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ไปร่วมให้ปากคำ
อ๋อค่ะ
และก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า มีทั้งตำรวจอัยการผู้พิพากษา
ค่ะ
ที่เกษียณอายุแล้ว
ค่ะ
นะครับรวมกระทั่งทีมทนายความในประเทศไทย
ค่ะ
นายตำรวจระดับพลตำรวจเอกพลตำรวจโทพลตำรวจตรีเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะ
ค่ะ
อดีตหัวหน้าผู้พิพากษาในศาลฎีกา อดีตอัยการ นักกฎหมาย ได้มีการสอบเขาเรียกว่าสอบประจักษ์พยาน ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ รวมกระทั่ง คนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ นะครับที่มีการใช้อาวุธยิง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทางอัมสเตอร์ดัมเอง เขาก็ได้หลักฐานไปมากมาย
อืมค่ะ
นะครับในการไปสั่งฟ้อง
ค่ะ
รวมกระทั่งกระบวนการพิจารณาในประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งพิจารณาโดยไม่ชอบเช่นว่า คือคดีการตายที่เกิดเขาเรียกว่าตายโดยผิดธรรมชาติ คือคดีตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ย จะต้องมีการชันสูตรศพเป็นเรื่องแรก
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะหาสาเหตุของการตาย
ค่ะ
อัยการก็จะนำเรื่องไปไต่สวนในศาลชั้นต้นในเขตพื้นที่นั้น
อืมค่ะ
ศาลก็จะถามว่าตายเพราะอะไร
ค่ะ
นะครับก็จะอัยการก็จะนำรายงานของแพทย์ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง แจ้งให้ศาลทราบเช่นว่าตายเพราะสไนเปอร์ เอ็ม สิบหก ทาโว
อืมค่ะ
หรืออาวุธจากรถหุ้มเกราะ
ค่ะ
นะครับ ต่อมาศาลก็จะถามว่า ใครเป็นคนร้าย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีการระบุคนร้ายก็จึงเป็นการเริ่มต้นดำเนินคดีฆ่าคนตาย นี่สารระบบวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหก ทุกชีวิตที่เสียชีวิตจะต้องได้รับการปฏิบัติอย่างนี้ แต่เนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นเอา กรรมการสอชอย่างอธิบดี ดี เอส ไอ
ค่ะ
อัยการสูงสุดมาเป็นคนดำเนินการดำเนินคดี
ค่ะ
สรุปความง่ายๆว่าเอาฆาตกรมาเป็นคนดำเนินคดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้จึงไม่มีการไต่สวน
คือไม่มีความยุติธรรม
ไม่มีการชันสูตรคือทำผิดไอ้เรื่องไม่ยุติธรรมมันไม่ยุติธรรมอยู่แล้วแต่มันผิดคัดขั้นตอนของกฎหมาย
ค่ะ
นะครับก็คือ ไปฟ้องคนแกนนำคนเสื้อแดง
ค่ะ
นะครับที่อยู่ในเรือนจำเวลานี้รวมกระทั่งตัวเราตัวผมเนี่ยก็โดนฟ้อง เพียงแต่ว่ายังอยู่ข้างนอกได้อยู่เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับโดยเขาอ้างว่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะฮะมันได้ตอบโจทย์เลยว่ามันเป็นการพิจารณาที่ไม่ชอบ
ค่ะ
เอาฆาตกรมาเป็นผู้ดำเนินคดีท้ายที่สุดก็ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายสมคบกันปล้นกันทั้งกระบวนการยุติธรรม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการคุมขังคนเสื้อแดงนั้นความจริงโทษที่ฟ้องเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกับพันธมิตร
ค่ะ
พันธมิตรได้รับการประกันตัวทุกคน
ค่ะ
นะครับด้วยหลักทรัพย์อันต่ำอันน้อยนิด นะครับเทียบไม่ได้เลยกับกรณีคนเสื้อแดง
ค่ะ
นะครับ ที่ให้ประกันก็หลักทรัพย์สูงที่เหลือก็ไม่ให้ประกัน และเหตุที่ไม่ให้ประกันก็บอกให้เหตุผลเดียวว่าเกรงว่าจะหลบหนี
ค่ะ
นะครับเกรงว่าจะก่อเหตุอีกนะครับสำหรับบางคน แต่ถามว่าและพันธมิตรอ่ะ เขาก็ยังชุมนุมอยู่ ยังมีการนัดชุมนุมอยู่
ค่ะ
และมีหลักอะไรว่าถ้าเป็นพันธมิตรแล้วจะไม่หลบหนี และเป็นหลักประกันอะไรว่าคนเสื้อแดงจะต้องหลบหนี
ค่ะ
ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันมันจะเป็นสาระสำคัญ ที่จะไปต่อสู้ในศาลโลก เพราะฉะนั้นสิ่งที่บันคีมูลเนี่ย นะครับ ซึ่งเชื่อว่าเวลานี้ก็คงได้รับข้อมูลครบถ้วน ก็คงจะรู้ว่าถ้าประเทศไทยมันแก้ไขกันเองได้เนี่ยเขาคงจะไม่ร้องไปยัง UN แต่การร้องไปยัง UN ในวันที่บันคีมูลมาประเทศไทยนั้น
ค่ะ
มันจะสอดคล้องกับพี่น้องคนเสื้อแดงที่เขาร้องกันเกือบทั้งโลก ที่ทำหนังสือนะครับไปยัง
ไปต่อศาลโลก
ไปไปทางองค์การสหประชาชาตินี่อีกทางหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อให้โลกได้เห็นว่าการฆ่าประชาชนผู้เรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยนั้น นะครับมันเลยการจัดการกันเองในประเทศไทยเพราะขบวนการยุติธรรมประเทศไทยมันเป็นปัญหา นะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าถ้าฟังทางอัมสเตอร์ดัมเนี่ยนะที่ประสานมา ภายในเดือนพฤศจิกาน่าจะสู่สารบบของศาลโลกเวลานี้คือขั้นขั้นต้นเขาก่อน
คือเขาแค่รับพิจารณา
นะครับ ก็คือในขั้นต้นของอัยการ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะต่อนะครับผมเชื่อว่าหลักฐานที่อัมสเตอร์ดัมทำนั้น จะเป็นหลักฐานที่เพียงพอ
ค่ะ
หลายเรื่องที่เป็นความดำมืดในประเทศไทย ในเรื่องของความอำมหิต
ค่ะ
การฆ่าประชาชนและฆาตกรยังลอยนวล
ค่ะ
ฆาตกรได้รับบำเหน็จกันทุกคน
ค่ะ
นะครับทั้งเงินทองตำแหน่งหน้าที่
ค่ะ
ขณะฝ่ายถูกฆ่าก็ถูกไล่ล่า นะครับถูกคุมขังได้ถูกราหน้าว่าเป็นผู้ก่อการร้าย
ค่ะ
ทั้งที่เรื่องการก่อการร้ายไม่มีเรื่องใดๆเลย
แล้วหนูอยากจะถามเกี่ยวกับคลิปลับคลิปลับของศาลรัฐธรรมนูญนะคะที่เหมือนกับว่าจากคลิปแรกก็ยังเคลียร์กันมาปัญหากันไม่เสร็จแล้วก็มีคลิปที่สองออกมาอีก แล้วท่านคุณจตุพรมีความคิดเกี่ยวกับเห็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
มัน มันจะเป็นปัญหา ที่ชี้ให้ชัดว่าคนที่ ถูกอุปโลกหรือถูกได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้น มีคุณสมบัติไม่ครบถ้วน อย่างไร เพราะคนที่จะดำรงตำแหน่งนี้ได้ต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ
เพียงแค่ข้อสอบนะครับ ถ้าข้อสอบเนี่ยนะหลอกคนไปสมัคร หนึ่งหมื่นสองพัน คน
ค่ะ
รับสามสิบคนปรากฏว่าในสามสิบ สิบห้านี่รับข้อสอบไปก่อน
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้
ค่ะ
คือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแค่เรื่องข้อสอบยังไปโกง เรื่องเนื้อหาของคำพิพากษาไม่ต้องพูดถึง เพราะฉะนั้น การที่สสพรรคประชาธิปัตย์ไปพบ นะครับกับเลขานุการประธานศาลรัฐธรรมนูญนั้นมันได้ตอบโจทย์ เป็นอย่างดีว่าทุกอย่างประเทศนี้แทรกแซงได้หมด รวมกระทั่งคุณสมบัติ นะครับผมก็ยังบอกเลยว่าถ้าประธานศาลรัฐธรรมนูญอยากดูเพิ่มเติมเนี่ย เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นมานี่มันมากกว่านั้น มีการสารภาพกันสับเสร็จนะและคลิปที่ปรากฏนั้น นะครับถ้าลองฟังดีๆก็คือว่า เป็นเป็นคลิปที่วางแผนแก้ไขปัญหาสิ่งที่ถูกจับได้แล้ว
ค่ะ
และเขาก็สงสัยว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนถ่าย ถ่ายในห้องประธานศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
บ้านเมืองมันอยู่แบบนี้ไม่ได้ แล้วก็บอกว่าเวลาต่อสู้ให้ยืนคำว่าตัดต่อเอาไว้
ค่ะ
แบบที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะฟ้องไอ้ตู่เรียกผมไอ้ตู่
ค่ะ
เรียกนายนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของอย่าว่าแต่จรรยาบรรณเลย อย่าว่าแต่เป็นศาลเลยเป็นคนยังไม่ได้
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ